เนี่ยอย่างแม่ชีเนี่ยฝึกไปเถอะ เนี่ยไม่ต้องไปไหนก็อยู่แถวนี้แหละอย่าไปปรึกษาอื่น หลวงพ่อท่านบอกว่า ถ้ายังรวมศาสตร์สารพัดศาสตร์มานะ มันจะเป็นจับฉ่ายท่านบอก เวลาเองตักมาไม่รู้รสไหน <laughs> มันอยู่ในถ้วยเดียวกันนั่นแหละแต่มันจับฉ่ายมันมีหลายรสไง <laughs> ประมาณนั่นแหละ เอารสเดียวท่านว่า พรหมปัญโญเดียวเลย บวกพรหมวิหารเข้าไป บวกหลวงปู่ บวกหลวงปู่บวกไอ้จักรพรรดิเข้าไปมันเป็นคลื่นเดียวกันนั่นแหละ ประมาณนี้แหละ เอามาเป็นประโยชน์ไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ดังนั้นท่านมาระยะสั้นเนี่ย เวลากลับไปเนี่ย ก็ต้องต่อสายใยนะ ถ้าท่านไม่ต่อเนี่ยสายใยไม่ไปนะฮะ เวลาท่านนอนทำงานหรือ ทำอะไรก็ตาม ต้องนึกถึงสายใย จักรพรรดิหลวงปู่หรือถ้ำ มันก็เป็นสายใยจากท่านไป แล้วก็แผ่ให้วิญญาณมนุษย์ที่เราเกี่ยวข้อง กับสายงานเกี่ยวข้องเรื่องราวของเราน่ะ ไปก่อนเลย รับประกัน ปลอดภัยฮะ คิดอะไรได้อย่างนั้นน่ะ นะที่ จริงๆนะเนี่ย จริง 1,000,000% นะ ไม่ใช่จริง 100% นะ <laughs> มันต้องเข้าใจว่าจักรพรรดิเต็มแผ่นดินใช่ไหมล่ะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมานะองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้านะไม่มีองค์ไหนไม่เคยเป็นจักรพรรดินะ องค์ปัจจุบันนะถ้าไม่บวชก็เป็นจักรพรรดิลองคิดดูดิมันเป็นสมบัติใครล่ะ สมบัติมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันว่าใจเกิดเนี่ยทำไมไม่เอามาเป็นประโยชน์ล่ะ หลวงพ่อท่านบอกว่าเองเอามาเป็นประโยชน์เดี๋ยวยิ่งบารมีข้าเนี่ยเอากำลัง ยังไม่ได้รวมด้วยแล้วก็เต็มแผ่นดินดีกันแหละ จะเอาโพธิสัตว์ ข้างหน้าที่เต็มแล้วก็ได้อีกแหละท่านบอก เอามาผ่านรูปนามเราเนี่ย คือเรามีรูปมีนาม ผ่านให้เราก็ผ่านให้วิญญาณ ที่ไม่มีรูปมีนามธรรม ผ่านให้มนุษย์ ฉะนั้นเวลาไปไหนเราก็ต้องแผ่ จะไปสอบ จะไปทำงาน ก็ต้องแผ่ให้วิญญาณแถวนั้นน่ะ ที่ทำงานที่บ้าน ที่ถนนหนทางที่ไหนก็ มีมนุษย์ที่ไหนมีผีที่นั่นน่ะ มีวิญญาณที่นั่นน่ะ มันก็มีทั้งหยาบและละเอียด ทั้งหยาบและทั้งละเอียดเนี่ยเขาน้อมมาเอากับเราอยู่แล้ว น้อมมาเอา อายุกับเราอยู่แล้วเพราะอะไรล่ะ เพราะเขาก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนเรา แต่ถ้าเขาเกิดในยุคนี้เนี่ยเขาบังคับไม่ได้ บางวิญญาณเกิดมา กรรมมีกรรมดีน้อยเนี่ยเขาก็ไม่อยากเกิด เขาก็มาสวดมนต์กับเราไง ถึงได้น้อยเนี่ย มันก็ไม่หมดนะ อายุเขามาสวดเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 เนี่ย โอ้ บางวิญญาณนี่ เคยสัมภาษณ์นะ สมัยก่อนนั่นนะ ไม่ได้สัมภาษณ์คนเดียวนะ <laughs> มีหลักฐาน <laughs> มีพยานหลายคน <laughs> สัมภาษณ์เวลาเราแผ่ไว้เนี่ย เกิดเลยไหม อยากเกิดไหม เพราะวิญญาณเขารู้นะ ไม่มีรูป เป็นวิญญาณนะ เขารู้ ทำกรรมอะไรไว้ในโลกเนี่ยรู้หมดละ เขาไม่อยากเกิด พอเขาเกิดแล้วก็โดนกรรมแน่นอนนะ ที่ตัวเองทำไว้อะ ปาณาทินากาเมมุสาสุราพวกเนี้ย เขามาเอาบุญกับเรา อายุมากขึ้น นิดหน่อยไปเรื่อยๆ มันก็ไม่หมดอะ เขาน้อมมาสวดไม่หมด อย่างเรา